ไอ้
เออ เฮ้ย เทพเจ้าเรียวตะจุติ
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
นี่มันเรียงแรงเลยนี่หว่าพี่ตั้ม
จัดไปคอนเทนต์นะครับผมไรเดอร์ donate มา 100 นะครับ
เราไปตั้งคนก่อน
เป็นคอนเทนต์ตัวละครที่วิ่งไวที่สุดในเกมนะครับ จะมี มิยางิเรียวตะนะครับ มีเทสึยะ แล้วก็จะมีโอดะ แต่จริงๆแล้วควรจะเป็นรันโกมากกว่า แต่เราหารันโกไม่ได้ก็จะเอาเป็นโอดะแทนละกันนะ โอเค เรียง rank เลยนะครับ จะเป็นสุดยอด Slam Dunk นะครับ Slam Dunk แล้วลงมาเป็นหอราชันนะครับผม จังหวะนี้หอราชันจะเป็นคนแบกเรานะ <laughs> สู้เขาโอ๊ต
ตาย
พี่เล่นเทสึยะวันนี้ก็จะมาทดลอง rune เทสึยะพอดีเลยนะครับ พี่มองว่าตัวละครเทสึยะเนี่ยมันใช้ rune แปลกๆได้ เดี๋ยวไปเจอกันในเกม ว่า rune อะไรนะ
ใครทำแต้มอ่ะ
โอ๊ตไง โอ๊ตเป็น PG ทำแต้มนะพี่ก็เลยมาชวนไงล่ะ
นี่มันเรียวตะนะพี่
เรียวตะได้เปล่าไหวหรือเปล่าเรียวตะไหวหรือเปล่า
rebound ชนะก็พอ
จัดไปเดี๋ยวดู rune เรานะครับผม เป็น rune ที่ไม่มีใครใช้แน่นอน rune นี้วันนี้ทำคอนเทนต์ตัวละครวิ่งไวที่สุดในเกมด้วยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ให้อะตอมเล่นเซนโดก็ได้นี่หรอ
แล้วก็จะมาทำ ทดสอบ rune ใหม่ของเทสึยะด้วยนะครับ จะเป็น rune อันนี้นะครับผมจัดไป
ดูอะไรวะ
ดู steal กระโดดไป steal
พี่ตาม
ร้องอะบอกเลยโอ๊ตฝากแบกด้วยนะทำแต้มได้จัดไป
วันนี้ผม
วาบาคิสครับพี่ตั้มโอเคได้ครับปรมิน ถ้าพี่เตะไปบอกพี่นะเดี๋ยวพี่รับเข้ามาใหม่นะครับ เอ้ยเทสึยะไหนจำบอลไม่ได้ <laughs> จะบ้าเหรอ
ไปจริงโอ้ย
ไม่เป็นไรเรา rebound ได้อยู่แล้ว นี่ไงเป็นไง rune steal แต่ rebound ได้ สุดจะเถื่อน สวยมากโอ๊ตสบายสบายอุ้ยกระเด็นเลยว่ะ พลาดนะพลาดนะเอาดินี่ไงเฮ้ยสวย ข้างเราอะเทสึยะไม่ใช่ power แต่เป็น PG เฮ้ยเอาไปเลยครับเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหล ฮัลโหล
ลงก่อน
ทำไมไม่ยิงเลยอะเมื่อกี้
มันไม่ขี่
มันโล่งไปเหรอ
ให้ยิง ใช่ใช่มันต้องปิดคนหลัง
อ๋อมันโล่งไปโอเคเหงาเหงา โดนเลยครับเทสึยะเก็บบอลสบายสบาย พี่ดังได้
อะไรพี่จะบอก
ตูม จัดไป
โอดะโยนเก็บบอลอยู่แล้ว
อันนี้เป็นคอนเทนต์ตัวละครที่วิ่งไวที่สุดในเกมนะครับนี่ไง steal ไปเลย steal ไปเลย ดังเลยว่ะ คอนเทนต์รวมพลคนวิ่งช้าจะตามมาจัดไปอันนี้วิ่งไวไปก่อน
ได้คนวิ่งช้าใช่ไหม
ล่วงไปดิเฮ้ยสวยโอ๊ต
โหดเกิน
ยังไง พลาดแล้ว
อุ้ย
ไม่เป็นไร
絶対勝つ。
เขา rebound สวนเลยว่ะ เอาหน่อยกล้องเอาหน่อย
ได้ วิ่งเลย
เฮ้ยโอ๊ตโคตรเกรียนเลย โอ๊ตเล่น PG โคตรเกรียนเลยอะ เฮ้ยทำไมไม่ได้ยินเสียงโอ๊ตเลยวะโอ๊ตได้ยินพี่ป่ะ
全国ナンバーワンだ。
อุ้ยอ้าว บอลเข้ามือได้ไง
สู้เขา
くそー。
จัดไป นี่ยังไงล่ะโดน PG ไม่ทำแต้มเข้าไป
เกิน
ช็อปไปดิ เฮ้ยมัน <laughs> เอามั่งเว้ย สวยมากจัดไป
เฮ้ยไม่ยอม
ลง โคตรสุดเลยวะ
เขาแม่นเกินไป
ใครเปิดเช็คลุยพิตาผมว่าปวดหัว นี่ยังไงล่ะปล่อยบอลเหรอนายกล้าปล่อยบอลเหรอเจอเด็กแว้นเข้าไป เฮ้ย
Come on, come on。
สายแว้น
ฟูจิมะ
อ้าวเราปล่อยเขาเล่นคนเดียวดีกว่า ไม่ต้องทำอะไรแล้วเราเก็บบอลให้เขาพอ
เออ เฮ้ย
Come on, come on。
เทพเจ้าเรียวตะจุติ จัดไปดิ อย่างเถื่อนเลยวะ เอาดินี่ยังไงล่ะ
ไม่เก็บไป
แล้วเรามีตัวเก็บบอล2ตัวนะครับตัวละครวิ่งไวสุดที่สุดในเกมแล้วไม่มีใครเก็บบอลได้สุดจัดไปกว่านี้แล้ว
ナイスパス。全国ナンバーワンだ。
ไม่ได้ว่ะอ้าวพลาดนะโอ้โห จ้วงไปจ้วงไป โอ้กระเด็นเลยว่ะ อ้าวพลาดแล้ว สวย
วิ่งเร็ว
Come on, come on。
<laughs> โคตรสุดอ่ะ The Flash ตัวละครเร็วที่สุดในเกมมันดีอย่างนี้นี่เอง ทุกตำแหน่งวิ่งเร็วหมดจ้วงหัวทิ่มเลยล่วงเลยครับผม
ใช่มะม่วงก็ร่วง
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้เฮ้ยโคตรสุดเลยวะ โคตรสุดเลยอ่ะ เนี่ย PG เมนทำแต้มเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรล่ะครับล่วงไปดิ เจอ one man show ถอยมาให้ฉันโชว์เดี่ยวว่ะเป็นให้ทุกตำแหน่ง
ยิง
เสร็จเราแน่นอนเกมนี้นะครับเหลือ1นาที38วินำอยู่9แต้ม
อยากโชว์มากอยากโชว์มาก
ナイスパス。俺ならいつでもブロック
ไม่โชว์
โคตรสุดไวจริงปะล่ะดูเลยคือตัวละครเราวิ่งไวที่สุดในเกมทั้ง3ตัวละครเนี่ย
できると思ったのかい？
เราฉีกได้เลยนะ
ใช่อ้าวรีบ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 นายจะมาไวเหมือนทีมเราเหรอ
リバウンド桜木
แต่เขา rebound โดดสูงกว่าว่ะอายุไปดิ
天才。
นี่ไงไม่ถึง
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
ไม่ยอมอยากเล่นมาก
อยากเล่นมารอนายรอ rebound เลย
นี่ไงชูเลยโชว์กูมาไว้
全国ナンバーワンだ。
เออเอาจัดไป <laughs> อยากเล่นมากขอยิงหน่อยโอเคได้สวยมาก สวยมาก
行くぞ。
โอ้โหโคตรน่าโดนเลยว่ะ
เรือเลี้ยง
ไอเทสยา rune steal นี่มันยัง steal ไม่ติดเลยเนี่ย
เออติวไม่ติดเลยนะยังไม่เห็นจะติวสักรอบเลยนะ
何？
เออต้อง steal โดนสักรอบเหรอวะ
ผมมีไม่ตายนะ
มีไม้ตาย ให้พี่ assist พี่ได้ assist เฮ้ย สุดจัด
Come on, come on.
<laughs> ปิดไม่อยู่จริงอ่ะ
ใช่
ขอ steal ทีนึงได้ป่าวะ <laughs> ขอ steal ที โอ้โห รอ steal อยู่ไม่ว่าง rebound สวยมาก
もらった。
ผมรู้มั้ย
ไป
ตกหนีไปก่อนเลย
อือหือ step จัดไปขาดเลยว่ะ เฮ้ยรวมพลคนวิ่งไวสุดจัดพี่มีไม้ตายพร้อมแล้ว พลาดแล้วอุ้ยลงว่ะ
อย่าไปกลัวพระจุนนะกลัวกระโปรง
เจอคอมนี้ฝ่ายตรงข้ามเดาทางไม่ถูกใช่ มันคือคอมอะไร ทุกคนจะงงนี่ยังไงล่ะทุกตัวละครไวหมดเอานี่ปิดให้อยู่แล้วกันไปกองกันใต้แป้นกองทำไม นายมองไม่ทันอะดิ
เกิดเจอไม่ได้
เทสยะสายจ้วงล่วงไปดิ จ้วงไปก่อนจ้วงไปก่อนจ้วงไปก่อน
ไม่เป็นไรปล่อยเขา
ให้เขายิงไปเออ
ปล่อยเขาก็ได้
ธรรมดา
เยอะ
ให้พี่อติให้พี่อติถอยมาให้ฉันโชว์เดียว
เออ ไปไป
ฟ้าบล่วงไปดิ
全国ナンバーワン。
นี่ยังไงล่ะ
決まった。
สไลด์ไปแทงเข่าจูนแล้วขึ้นไป Euro step อย่างเท่
ไม่รู้ตัวนะว่าเหลือ13 วิแล้วอ่ะเพิ่งรู้ตัว
เอ้ย
เหลือ13 วิแล้วอ่ะ
อย่างเถื่อนเลยว่ายืนแล้วเขาไปรอใต้แป้นทำไมอ่ะ
เป็นร้อนนะ
รอใต้แป้นทำไมอะครับ
นี่
ไอ้เทสยะมี rune steal มันไม่ตัดบอลเลยนะตอนไม่ใส่
さあ来い。
rune นี่ตัดบอลรัวๆงง
มันจะมีรูหนึ่งอ่ะที่มันจะช่วยลดอัตราการบอล
หรือว่าไปเจอฟูจิมะว่ามันเลยตัดบอลไม่ได้โอ้ย
ใช่
rune นี้คือมันไม่ทำงานเลยอะ ฮัลโหลโอ๊ตได้ยินพี่ป่ะไมค์โอ๊ต
เอาไงพี่ตั้ม
bug อะ
มันเป็นยังไงอะพี่
ไม่ได้ยินอะไรเลย
อ๋อ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่เป็นไรครับ
เนี่ยพี่เพิ่งได้ยินโอ๊ตพูดเนี่ย
แค่ชนะก็พอแล้วใช่ไหม
สุดจัด PG สุดจัดเมื่อกี้โอ๊ตได้ยินพี่พูดป่ะ
ไม่ครับ
<laughs> โอเค
ผม
ดิสมันบั๊กอะดิดิสมันบั๊กดิ
นี่คือ ผมเล่นตามนิสัยของผมเลยนะ
เออต้องอย่างนี้แหละ PG อ่ะจบเดี๋ยว PG เมนทับแต้มอ่ะอยากแบก
อ้าว ไอ้ตอมไปไหนอะ
เอาหนึ่ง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 